ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ ตอนนี้ครับงานคิวต่อไปครับ จะทำวิบาก เป็นทรง Super Cub ครับ ใช้ชุดสี คันนี้จะใช้ชุดสีของ เค ที เอ็ม ครับคันนี้ ก็คันนั้นก็ส่งให้เจ้าของเรียบร้อยครับ ก็นี่คันใหม่ครับ คันใหม่ได้มาก็ประมาณนี้ครับอ๋อของเดิมก็ไม่ได้ใช้อะไรมากครับ ของเดิมของโซนิคก็น่าจะใช้เนี่ยครับ มีเครื่อง มีโครงแล้วก็อาร์ม สวิงอาร์ม หลักๆเลย แล้วก็พวกล้อ นี่ก็ถอดออกอะไรออกแล้วครับ ถอดอะไรออกบางส่วนแล้ว ก็ตอนนี้ก็จะรอชุดสีครับ ชุดเปลือกกำลังสั่ง กำลังสั่งอยู่ครับ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยครับ ว่าจะออกมาแบบไหน ชุดสี เค ที เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ รถคันนี้ก็เป็นของน้าที่โนนดินแดงครับ สั่งให้ทำก็รอชมตอนจบครับว่าจะเป็นยังไง คันนี้ก็ได้มามีเล่มมีทะเบียนครับ เวลาไปเอาไปไหนมาไหนจะได้สบายใจครับ มีเล่มมีทะเบียนพร้อมครับคันนี้ เครื่องก็ลูกหลวมครับ ต้องทำลูกใหม่ ไม่เป็นไรครับ ได้มาหลวมก็ทำใหม่ครับ ยังไงก็ต้องทำอยู่แล้วครับ เครื่องน่าจะได้ทำอยู่แล้วครับ ก็จะเปลี่ยนพวกสปริงคาร์ดเปลี่ยนอะไรให้ด้วยครับ จะได้ขี่สนุกสนุกก็เพิ่งได้รถมาครับ รอชุดสีครับ ชุดสีมาก็จะได้เริ่มทำครับ ตอนนี้ก็รอชุดสีไปก่อน เดี๋ยวชุดสีมาแล้วก็จะมาอัปเดตอีกทีนึงครับ ว่าจะเป็นทรงประมาณไหน เป็นชุดสี เค ที เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบก็เดี๋ยวก็จะทำการรื้อออกทั้งหมดเลยครับนี่ก็จะทำการรื้อออกหมดน่าแต่ว่าน่าจะรอชุดสีนะครับ ถึงจะได้เริ่มทำเพราะว่าจะได้ดูทรงดูอะไร คันนี้ก็น่าจะง่ายครับ คันนี้น่าจะง่ายกว่าคันที่แล้วครับ คันที่แล้วเป็นคันแรกเลยครับที่ทำทรงนั้น ก็มีทรงแล้วคันนี้ก็น่าจะง่ายกว่าเดิมเยอะอยู่ครับ แต่ถ้าตรงไหนไม่ดีผมก็จะปรับปรุงครับพัฒนา ให้ดีให้สวย ก็ฝากติดตามผลงานด้วยครับ จะออกมาแบบไหน โซนิคชุดสี ktm หนึ่งร้อยห้าสิบ หรือว่า อยากรู้ข้อมูลอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เกี่ยวกับการปั้นรถ ทรง Super Cub ครับ ผมก็เริ่มรู้มารู้แล้ว เนี่ยครับได้มาก็สภาพก็ครบอยู่ครับสภาพก็เป็นรถไม่ดีครับ แต่ก็ได้ทำการถอดล้อถอดถังถอดนี่ออกครับ เพราะว่าไม่ได้ใช้สักอย่างครับ ก็จะมีดุมครับ ก็จะเอาดุมมาใส่ ใช้ได้ใช้แต่ดุม พวกถังน้ำมันก็ไม่ได้ใช้ แฮนด์ก็ไม่ใช้ครับ ชุดโช้คชุดอะไรเดี๋ยวก็จะทำการถอดออกครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ก็ ประมาณนี้ เดี๋ยวได้ชุดสีมาก็เดี๋ยวผมจะมารีวิวชุดสีให้ดูครับ ว่าถ้าใส่ไปแล้วจะได้ทรงประมาณไหน ชุดสี ktm หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ เผื่อใครกำลังที่ปั้นอยู่หรือสนใจอยากปั้น อันนี้ก็จะเป็นคันที่สองครับ คันที่สองที่ได้ทำทรงนี้ครับ ทรงนี้ผมก็ขี่ง่ายครับ ทรงนี้ ขี่ง่ายกว่าทรงบังลมครับ เวลาเข้าโค้งเข้าโค้ง ดีกว่าครับ เครื่องโซนิคก็กำลังดีครับ กำลัง กำลังไม่ตกครับ ไม่ค่อยเร็วมาก แต่กำลังไม่ตก ถ้าทำให้จบได้ก็โอเคครับ โซนิค ส่วนมากคนจะชอบว่ามีปัญหา แต่ส่วนตัวผมว่ามันไม่มีปัญหาครับ ถ้าไล่ให้จบไล่ให้ดี โซนิคขี่สนุกนะครับ โซนิค ไม่เร็วมาก แต่กำลังไม่ตก ปีนเขาไต่เขาได้สบายครับ ถ้าเป็นเวฟเป็น บังลม เครื่องเหมือนของผมครับของผมใส่เครื่องร้อยสิบไอ เร็วครับความเร็วเร็วแต่ว่ากำลังกำลังไม่ค่อยดีครับกำลังปีนเขาปีนหินไม่ค่อยดี แต่ถ้าความเร็วก็พอได้ครับ แต่โซนิกนี่โอเคครับกำลังดีครับกำลังไม่ค่อยตก ก็ ใครที่ชื่นชอบ ทรง Super Cub ก็ติดตามไว้เลยครับว่าจะออกมาเป็นแบบไหน ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ